เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่หาสาเหตุไฟไหม้คลังเก็บน้ำมันเครื่องศูนย์อะไหล่โตโยต้าเอเชียแปซิฟิกอำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทราหลังเกิดเหตุระเบิดขึ้นในช่วงหัวค่ำของวันที่ 23 ธันวาคมทำให้คลังเก็บสินค้าพื้นที่ 1,350 ตารางเมตรที่มีน้ำมันเครื่อง 30,000 ลิตรอะไหล่รถยนต์เตรียมส่งต่างประเทศได้รับความเสียหายทั้งหลังสร้างความเสียหายหลายล้านบาท ท่านผู้ชมครับที่เห็นอยู่ด้านหลังผมคือสภาพโรงเก็บน้ำมันของศูนย์โตโยต้าที่เกิดไฟไหม้ในจังหวัดฉะเชิงเทราครับซึ่งเจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลากว่า 5 ชั่วโมงครับจึงสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ครับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหารือร่วมกันเพื่อหาสาเหตุที่เกิดขึ้นได้กระจายทีมออกเป็น 3 ทีม ทีมแรกจากกองพิสูจน์หลักฐานตรวจหาสาเหตุเพลิงไหม้ทีมกรมโรงงานอุตสาหกรรมลงพื้นที่เก็บตัวอย่างน้ำหาสารปนเปื้อนที่อาจส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมรวมถึงทีมจากอำเภอและสาธารณสุขจังหวัดตรวจสุขภาพชาวบ้านที่อาจได้รับผลกระทบในรัศมี 1 กิโลเมตร
ถ้าหากว่าเสร็จสิ้นภายในวันนี้ได้ก็ผมก็อยากจะเป็นเรื่องที่ดีนะครับเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่า ในเรื่องของการดูแลชุมชนอะไรต่างๆก็อยากให้จบในวันนี้นะครับ
ในด้านสิ่งแวดล้อมมีการคาดการณ์ว่าอาจมีน้ำมันปนเปื้อนอยู่ในแหล่งน้ำสาธารณะซึ่งหลังจากเกิดเหตุทางบริษัทได้ปิดกั้นเส้นทางน้ำที่มีน้ำมันปะปนโดยใช้รถแทรกเตอร์ถมดินสกัดกั้นน้ำ3จุดเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำไหลลงคลองที่มีชาวบ้านอาศัยน้ำแห่งนี้เลี้ยงปลาและทำนากุ้งอยู่บริเวณนั้นเป็นจำนวนมากซึ่งทางอุตสาหกรรมจังหวัดคาดการณ์ว่าน่าจะไม่มีสารเจือปนส่งผลกระทบต่อชาวบ้าน
มาตรการของเราเมื่อคืนเนี่ยเราบล็อกนู่นเลยกลัวจะไปเยอะ แต่เมื่อเช้าเนี่ยเราเช็คกลับมาแล้วเนี่ยมันไม่มีน้ำปนเปื้อนไปทางนู้นเยอะเราก็เลยบล็อกตรงนี้ก่อน
น้ำมันเนี่ยที่ปะปนกับน้ำเนี่ยอยู่จุดแค่ตรงนี้สุดตรงนี้แหละ
ครับอยู่แค่ตรงนี้ละตรงนั้นก็จะไม่มีละแต่ว่าผมก็บล็อกไว้นะครับเพื่อ play safe
ตอนนี้เราก็จะเก็บน้ำในจุดที่เขาบล็อกเนี่ยที่น้ำมาชนเนี่ย ทุกจุดนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะดูน้ำที่คลองลาดขวาง ว่าคลองลาดขวางเนี่ยสภาพน้ำเป็นยังไง ข้างในเนี่ยไม่ได้ออก แต่ว่าข้างนอกเนี่ยต้องไม่มีผลกระทบฉะนั้นก็ต้องมาดูกัน
นางสมใจฟักสุขชาวบ้านที่อาศัยติดกับโรงงานแห่งนี้มั่นใจว่าสารพิษที่ไหลลงสู่แม่น้ำจะไม่กระทบต่อชาวบ้านที่อยู่บริเวณใกล้เคียงเพราะเวลาผ่านมาเกือบ 24 ชั่วโมงแล้วยังไม่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้
สารพิษก็คงไม่เยอะเหมือนอย่างที่เราเดากันไปเอง อันนั้นคือการวิตกกังวลของมนุษย์ทั้งหลาย
จากการบอกเล่าของพนักงานรักษาความปลอดภัยในคืนวันเกิดเหตุบอกว่าเห็นประกายไฟด้านคลังเก็บน้ำมันสะท้อนมาจากกำแพงหลังจากนั้นจึงเกิดเหตุเพลิงไหม้ซึ่งเวลาผ่านไปเพียง 11 นาทีไฟได้ไหม้เต็มพื้นที่อาคารทำให้ตำรวจสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นไฟฟ้าลัดวงจรแต่ต้องรอผลจากกองพิสูจน์หลักฐานจึงสามารถสรุปหาสาเหตุในครั้งนี้และในส่วนผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมจะต้องรอผลจากกรมโรงงานอุตสาหกรรมว่ามีสารปนเปื้อนในระบบนิเวศหรือไม่ครับสถาพรกลิ่นเสียงดีถ่ายภาพ Woraphan สุขแก้วรายงานครับ